โอ้ยไปคิดฮอดหลายลูกชายน้อย เสด็จพี่ นับตั้งแต่โอรสของเฮานะเดินทางไปกู้ยืมเงินเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ว่าท่านได้กลับบ้านกลับเมืองหม่อมฉันนะรู้สึกเป็นห่วงลูกซะเหลือเกินว่ารู้ว่าสิเป็นตายร้ายดีจังใดกันนะเพคะ
พี่เองก็คิดถึงลูกและเป็นห่วงลูกว่าแตกต่างจากสุนันทาเลย
หม่อมฉันคือกันเพคะนมเนี่ยขึ้นน้ำองค์ชายเสียเหลือเกินไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยสิไปกินจังไหนนอนจังไหนเพคะ
มาแล้วครับ
จังอยากได้น้อง
เสียงคุณพลอย
มาแล้วค่ะน้อยมาแล้ว
เอาเป็นหยังซักกับเส้นเล็ดกับซางมาจากสันคุณฝอย
โอ้ยขอเดชะพระองค์มาหอดแล้วค่ะหน่อย
เออเป็นจังไหนล่ะพ่อแม่นี่จมคิดฮอดพวกเจ้าอยู่ได้นี่
โอรสของเฮาอยู่ใส่กัน
ไม่ผมชิ่งมากก่อนพระองค์กำลังนำก้นมาพระเจ้าค่ะ
เจ้าได้ถุงหยังมาฝอย
ถุงเงินครับแม่น้อง
เสื้อใจคุณฝอยได้อีเอ้าคุณสนองทองเจริญลูก
สนองทอง
ถวายบังคมเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่บุญสนองทองเจริญ การไปขอกู้ยืมเงินทางเมืองศรีนครหลวงในครั้งนี้นี่ประสบผลสำเร็จบ่ได้ลูกนะ
ลูกขอทูลบาทพี พ่อและแม่ทั้งสอง การที่ไปยืมเงินพัฒนาเมืองบาน
เมืองเฮาสีรวยมานี่นะพ่อ
พื้นแผ่นดินไปกู้ยืมเงินมาใส่ใจ ความมุ่งหวังตั้งใจ องค์บิดาพ่อแม่เจ้า สมดังแม่นตั้งมา พ่อแม่เอ๋ย
สมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่เนาะ
พูดออกมาชัดๆเลยสิลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ปรากฏว่าทางเมืองศรีนครหลวง ตกลงให้เรากู้ยืมเงินแล้วนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
พอดีใจเหลือเกิน การในครั้งนี้ได้สำเร็จ เมืองเรานี่จะเจริญและกับพัฒนาได้ทามีเงินก่อนนี่มาลงทุนบ้านเมืองเมืองชัยบุรีนครของเรา เอ๊ะนี่ลูกมากันเมื่อยๆจังสิ นี่แม่นมแม่นมเตรียมอาหารเป็นของโปรดของคุณสนองทองเจริญไหวหรือยัง
ไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
เยี่ยม
องค์ชาย
มาทางไหนแม่นม
เตรียมปลาไหล ไปถาพัดเพชรให้องค์ชายโตซ้ำอีกเจ้าค่ะ
ปลา
เดี๋ยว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 แม่น้อง อันปลาไหลน่ะโตใหญ่ๆที่เจ้าว่ามันบ่เป็นปลาไหลเด้
มันเป็นอย่างไฟ
งูสาคักๆเนี่ยน่ะ
อันนี้เป็น
ของโปรดเลยนะแม่นม
ของโปรดตั้งแต่หน่อยของเพิ่นเจ้า
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้คุณสรองเนี่ยมากินเอียนติลูก
กินเอียนครับเสด็จพ่อ
เอาละเอาละลูกไปลามาเมื่อยรีบขอพักผ่อนเถอะนะลูกนะ
เอาเถอะเขาพักผ่อนกัน
เสด็จพ่อเสด็จแม่
เราไปลงทุนแล้วก็เขาพักผ่อนกันเถอะ
ครับส่งพญาวพระเจ้าค่ะ ผมเอาเงินไปเก็บจาก
เออป้าดก็สิได้หลายเนาะคุณฝอย
โอ้ยจะได้หนีนี่
จากล้านเนี่ยคุณฝอยจากล้าน
หลายเติบนับว่าไหวไปเบิ้งรถอยู่ธนาคารกวางเอเล่อยู่
ถุงชุดผู้ใดผู้นี้
อีกีตา
ไป